เดือดแล้วน้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ ก็อันนี้ใส่ไปใส่ไปเลยแบบนี้ทำแบบใหม่ น้ำพริกปลาทูอยู่ที่ใครๆก็ทำได้นะคะพี่ๆเพื่อนๆอยู่ที่จะทำรสชาติออกมาแบบไหนแค่นั้นเอง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะตอนนี้นะคะเราก็ต้มด้านนู้นแล้ว ตอนนี้ก็ปฏิบัติการการเดินวนค่ะพี่ๆเพื่อน การเดินวนการเดินวน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจเราก็จะลวกไว้ตรงนี้นะคะ แล้วพี่ศรีก็จะมาทำน้ำพริกต่อนะคะ เอาไปซ่อมประตูบ้านพี่ศรี <laughs> ประตูประตู <laughs> โดนเออ <laughs> ใช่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 พี่พี่เพื่อนเพื่อนตอนนี้นะคะให้ทุกคนให้ระวังระวัง นี่ค่ะพี่พี่เพื่อนเพื่อนเราก็จะมาตำน้ำพริกกันเลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะเฝ้าระวังให้ซึ่งกันและกันนะคะพี่พี่เพื่อนๆ ให้เฝ้าระวังซึ่งกันและกันให้ช่วยกันดูแลหลังบ้านนะคะเพราะว่าตอนนี้หลังบ้านของเรา มี มีมือดีมาเที่ยวนะคะพี่ๆเพื่อนเมื่อวานพี่ศรีไปเจอบ้านใครสักคนหนึ่งบ้านคุณสุ บ้านคุณสุก็เจอนะคะบ้านคุณสุก็เจอ เมื่อวานไปเจอบ้านคุณสุ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะต้มไว้แบบนี้นะคะ ต้มไว้ให้เปื่อยเลยนะคะลุงชอบทานเปื่อยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ทีนี้ เราก็จะมา ตำพริกตำหอมตำกระเทียมกันแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆ นี่พี่ๆเพื่อนๆเวลาจี เวลาจีอ่าหอมเวลาจีหอมแดงนะคะเอาทั้งที่เราผ่าเนี่ยเอาลงนะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้วเขาจะสุกทั่วเลยค่ะเขาจะสุกทั่วทุกแผ่นทุกอันนะคะ เคล็ดลับนะคะเวลา จี ให้ผ่าครึ่งแบบนี้นะคะแล้วเอาคว่ำหน้าลงแบบนี้นะคะคว่ำหน้าลงนี่ค่ะพี่ๆเพื่อนเคล็ดลับการทำอาหารมาบ้านพี่ศรีก็จะได้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆกลับคืนไปนะคะพี่ๆเพื่อน นี่ค่ะเราก็จะใส่ มีอะไรก็ใส่ไปตอนนี้เราจะโขลกพร้อมกันนะคะพอเราโขลกทีละอย่างมาเยอะแล้วทีนี้เราโขลกพร้อมกันค่ะพี่ๆเพื่อนพริกเพิกฉันไม่เอาออกเพราะว่าพริกฉันคั่วเออไม่ไหม้นะคะไม่จะลอกออกก็ได้ไม่ลอกไม่ปอกเปลือกก็ได้ทำยังไงก็ได้แล้วฉันก็จะโขลกนะคะพี่เพื่อน อ่าก่อนโขลกนะคะฉันก็จะดูก่อนว่าพริกฉันกระเด็นไปไหนมั่ง มากพิธีเหลือเกิน Sribal ลีลาเหลือล้นเหลือหลาย มาค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะเราก็จะมาตำน้ำพริกแบบนี้นะคะ ตำน้ำพริก ป้านิดสบายดีไหมคะคุณพรพรคุณพรพรมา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 ทำน้ำพริกปลาทูด้วยกันป้านิดสบายดีไหมคะพี่พี่เพื่อนเพื่อนๆตำปลาทูนะคะ ตามตำราอีสานทางเหนือทางอีสานทางเหนือจะใส่ปลาร้าหรือว่าใส่น้ำปลาร้า แต่ว่าตำปลาทูภาคกลางนะคะเขาจะไม่ใส่ปลาร้าแต่เขาจะใส่มะนาวค่ะพี่เพื่อนเพื่อนแต่ว่าบ้านพี่ศรีก็จะทำตำราแบบทางเหนือนะคะใส่ปลาร้าไปนิดหน่อย ใส่ปลาร้าไปนิดหน่อย นะคะพี่เพื่อนๆเราก็ทำกับข้าวไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ลุงทำท่าหิวบอกไม่ไม่ <laughs> ไม่ต้องแยกตำพันนะไม่เพื่อความรวดเร็วแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ลุ้นว่า อ่าเอ้าในครกมีอะไรมั่งอ่ะในครกนี่ก็มีเอ่อพี่ๆเพื่อนๆมี กระเทียมมีหอมมีหอมแดงนะคะแล้วก็มีพริกนะคะคั่วนะคะทั้งคั่วทั้งจีนะคะ